สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องของคมมีดอยู่นะครับ สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้นะครับ หลังจากการฟันมีดสองเล่มนะครับ เล่มหนึ่งเป็นการฟันของมีดคมแบบ standard นะครับ ก็คือสองข้างเท่ากัน แล้วก็มีวีเล็กๆ อีกเล่มหนึ่งคือมีดที่ สำหรับท่านที่ถนัดขวานะครับสำหรับมีดที่ท่านถนัดขวา ภาพที่ท่านเห็นต่อไปนี้ ภาพแรกจะเป็นลักษณะของการทำงานของมีด เล่มนี้นะครับ ก็คือมีดเล่มคม standard นะครับ ที่ผมเรียนไปตั้งแต่คลิปก่อนๆนะครับว่า คุณสมบัติสูงสุดของการตัดเฉือนมีดคมลักษณะนี้ก็คือตัดลงไปตรงๆนะครับ ตัดลงไปตรงๆ แล้วทีนี้ลักษณะของการระเบิดไม้เนี่ยเขาจะดันออกด้านข้าง ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะฟันลักษณะของการฟันในช่องแคบๆลงไปตรงๆทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ ผมจะฟันในลักษณะ ตัว V นะครับ ตัว V แต่ไม่เปิดปากเพิ่มนะครับ ตัว V ไม่เปิดปากเพิ่ม แต่จะพยายามเจาะ ตรงกลางลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นสองภาพนะครับ ลักษณะของการเจาะของ เจาะด้วยคมที่ภาพที่เจาะลงไปตรงกลางเนี่ย พอลงไปลึกๆจะเห็นว่าการตัดล้วงเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่ามันจะติดแก้มนะครับ เมื่อเราปล่อยให้มีดทำงานเองโดยอิสระ เราจะเห็นว่าคมมีดจะพยายามโค้งเข้านะครับ คมมีดจะพยายามโค้งเข้า ถ้าสมมติเราไม่ควบคุมและเราไม่เปลี่ยนองศาการฟันนะครับ และทีนี้พอช่วงจบเนี่ย ผมก็เปลี่ยนจากคม standard นะครับ เปลี่ยนจากคม standard มาเป็น เจ้าตัวคม สำหรับ ท่านที่ถนัดขวานะครับ มาฟันขั้นตอนสุดท้ายให้ขาดนะครับ และแผลที่เราเห็นนะครับ แผลที่เราเห็นเราก็จะเห็น ด้านหนึ่งจะค่อนข้างตรงนะครับ ด้านหนึ่งจะค่อนข้างตรงพอจบงานนะครับ อีกด้านหนึ่งจะค่อนข้างเฉียงนะครับ ด้านนี้ค่อนข้างเฉียง นะครับ ก็คือ ในภาพแรกจะเป็นการฟันในชุดนี้นะครับ ก็คือฟันลงตรงๆทั้งสองข้างนะครับ ฟันลงตรง แทบจะตรงทั้งสองข้างนะครับ แผลที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูการทำงานของคม ภาพที่สองนะครับ ก็คือ ตอนแรกที่ผมใช้ standard ฟันเนี่ย โดยไม่บังคับมีดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะการ เฉียดออกอย่างนี้นะครับ การโค้งออกอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ พอผมเปลี่ยนเป็นมีดถนัดขวาปุ๊บมาปุ๊บเพื่อที่จะเจาะ ตัดให้มันเฉียงลงตรงๆ ผมก็จะสามารถได้ จะแผลเจ้าตัวนี้มาก็คือคือด้านหนึ่งตรงด้านหนึ่งโค้งนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของการใช้งาน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีดทั้งสองเล่มเนี่ย ฟันในลักษณะไม่ต้องบังคับนะครับ ฟันในลักษณะปล่อยฟรีนะครับ เพื่อดูการทำงานของคมมีดนะครับ เราก็จะได้ลักษณะของแผลที่ออกมาประมาณนี้นะครับ เมื่อเราฟันมีดในลักษณะปล่อยให้มีดทำงานเองนะครับ เราก็จะเห็นความชัดเจนของการทำงานของคมมีดทั้งสองแบบนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือ เราจะเห็นภาพโดยรวมของการทำงานของคมมีดนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ คมมีดแบบ standard เท่ากันทั้งสองข้างและมีวีเล็กๆอยู่ตรงกลางนะครับและคมที่ แบ่งสำหรับท่านที่ถนัดขวานะครับ อารมณ์การฟันก็จะได้ประมาณนี้ นะครับนี่คือภาพที่มันออกมาให้เห็นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับถึง คำอธิบายที่ผมอธิบายไปใน หลายๆคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององศาของคมในส่วนของการทำงานของคมนะครับ รวมไปถึงขั้นตอนการทำงานจริงโดยปล่อยให้มีดทำงานเองโดยอิสระนะครับเราเพียงแค่จับเบาๆให้มีดทำงานของมันเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ